นี่คือบ้านนาห้อง
ไลฟ์ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมมาที่บ้านนาห้องนะครับที่ตำบลบ้านศึกอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่สดๆเลยครับรถผ่านมาเห็นมีพิธีวันนี้มีพิธีอะไรบ้างคุณแม่
เออบวชลูกแก้วอีกก็จะมา
บนลูกแก้ว
แค่หน้าก็จะมาปีกเข้าวัดตอนค่ำ
อ่า อ่าฮะ
วัด
บวชแม่อ่า
จะไปจบที่วัด
อ่าฮะ
เป็นนัก บวชเป็นนักมันเข้า
บวชเป็นนาคครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแห่ลูกแก้วด้วย
เออวันนี้นี่มีแห่
เป็นแห่นะ
ครับที่นี่มี
เข้ามานี่บวชนาค
บวชนาคก่อนใช่ไหมฮะ ที่นี่มี กี่หมู่บ้านอ่ะแถวนี้
อ๋อมันบ้านคนเมียงนี่ จะมีเตี้ยชุดท้ายอ่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านโมมบ้านกะเหลี่ยงบ้าน
นี่เหรอ
บ้านมองมันกันเลย
บ้านมงบ้านกะเหรี่ยงด้วยอ่านี่มีจุดลูกประทัดชัดเจนเราลองเดินไปดูนะครับ ระวังรถครับ โอ้ดู อ่านี่นี่หนุ่มๆพวกนี้ดูหน้าตาหน่อยว่าไงหนู
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดูดูกล้องดูกล้องหน่อย อ่าเดี๋ยวหนุ่มอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่นานยัง
นะครับ
อยู่ที่นี่นานยัง
ครับ
แต่ที่นี่
เกิดที่นี่ครับ
แต่ที่นี่
เพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนบ้านนี่อ่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่แถวนี้เลยเหรอแถวนี้ทำอะไรกันบ้าง
เจ้า เดี๋ยวนี้ก็ทำไร่ทำนาปลูกข้าวโพด
ข้าวโพด
เจ้า
เยอะไหมข้าวโพด
อันที่เยอะเยอะก็เยอะที่บ่เยอะก็มีทุนก็เยอะเยอะมีทุนก็มันบ่ได้เยอะเยอะเพราะว่าชิตังมันหนี
เออล่ะสตางค์ไม่มีน่าคนจนเหรอจนเหรอ
มันคนจน เออจน
อันนี้จนเหรอ
จนแต่นะบ้านคนจนบ้านนี่อ่ะ
จนจน จนจริงเหรอเหรอ
จริง
อ่ารายได้จากข้าวโพดแล้วก็นอกนั้นทำอะไรบ้าง
มามีงานทำ
เหรอ
ถ้ามันมีงานทำมันต้องมีงานมันต้องได้เนี่ยได้ทำ
ใช่
ช่วงแล้วข้าวโพดปุ๊บพออยู่บ่ได้อยู่เฉยๆเลยอ่ะเพราะว่างานทำมันมีรายได้เขาก็มามีอ่ะลุง
อ่า ข้าวโพดปีหนึ่งปลูกกี่เดือนอ่ะ
ปีหนึ่งสี่เดือนห้าเดือน
สี่เดือนแล้วที่เหลือทำอะไรที่เหลือทำอะไรอ่ะ
ละบ้างเปล่าเนี่ยละละบ้างเปล่าเนี่ย
เหรอ
ว่างงาน
ว่างงานเลยเหรอ
เจ้า
บอกน้ำไม่มี
น้ำมันมีโลน้ำผุนอย่างเดียว
เรื่องใหญ่ทำ ไม่มีประปาไม่ม
มีป่าป้าภูเขากินแต่ในเฉพาะหมู่บ้าน
ี แม่ชลประทานก็ไม่มี
มามี
เหรอ
เจ้า น้ำมันเพียงพออ่ะ
ไม่พอ
นี่เนี่ยเนี่ยน้ำมีค่าน้ำมันจะมีเนี่ย
เอ่อ ปัญหาคือ ปัญหาใหญ่คือน้ำเลยนะที่นี่ใช่ไหม
เจ้า
น้ำใช่ไหมปัญหาใหญ่ที่สุด
ปัญหาน้ำมันมันมีเคียนมันมันมีอย่างที่เขาจะทำการเกษตรอ่ะ เนี่ย
การเกษตร
ละทุ่งนาและอย่างเขาว่างอย่างเงี้ยทำข้าวโพดแล้วโดยเขาก็ละว่างไปเลยเพราะว่าเขามามี
อืม
รายได้ ทุกเดือนทุกวันเนี่ยรายได้เขามันจะมีลุง
ไม่มีอะไร
ได้ข้าวโพดอย่างเดียวปีหนึ่ง
แล้วก็พูดอย่างเดียว เขาไปปีหนึ่งได้เท่าไหร่
ปีหนึ่งก็ได้สี่ห้าหมื่นน้อยเขาจะเอาไปซื้อปุ๋ยนะจะเอาไปซื้อหญ้าซื้อเจี๊ย
หมดเลยเลยหมดเลย
หมดไปเลย
ซื้อปุ๋ยซื้อหญ้าซื้ออะไรก็หมดแล้วเหลือเหลือสักเท่าไหร่ละปีนึงอ่ะสี่ห้าหมื่น
เจ้า ก็ปีกันบริยะสักทีเออ
ไม่เหลือเลย
ติด หนี้ธกส
เป็นหนี้ด้วยเป็นหนี้ด้วย
เป็นหนี้ธกส
ธกสเป็นหนี้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
โอ้เป็นสามสี่แสนปูน
เหรอสามสี่แสนเลยเหรอ
เอ๊
แล้วผ่อนยังไงอ่ะ
ผ่อนเป็นปี ปีได้เขามีเขาเอาไปจ่ายเลยปีได้มีจ่ายค่าขี้ดอก
จ่ายแค่ดอกเห็นว่ามาพักชำระหนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เจ้า ที่พักสัปดาห์นี้เขาก็จ่ายค่าขี้ดอก
เอาจ่ายดอกเหรอ
เจ้า
จ่ายดอก
เพราะว่าเขาได้แค่ข้าวโพดอย่างเดียวอะ
พักกี่ปี เขาพักให้กี่ปีอ่ะชำระหนี้
ช่วงในปีนี้พักกี่ปีอะ
อืม
สามปี
สามปีมาเนี่ย
สามปีใช่ไหม
เจ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาพักแล้วช่วงนี้มาพักละ
อืม บอกพักละต้อง
พักสามปีที่แล้วอะ
ต้องหาเงินไปจ่ายละถ้าไม่ปลูกข้าวโพดจะปลูกอะไรได้ที่นี่
ต้องหาเงินไปจ่าย มันมามีที่ใครจะมาเอาอย่างมาลงทุน
กาแฟ ไผ่กาแฟไผ่
ถ้าว่ามันมี
สาวรส
แต่มันบอกว่าได้แหม
กาแฟมีไฟอย่างนี้นะมันมีโครงการที่จะให้มาทำไม่นะลุงก็ต้องมีคนมารับซื้อกะเพรา
เออไม่มีคนมาซื้อเหรอ
ไม่มีคนมาซื้อ
แล้วข้าวโพดใครซื้อล่ะ
มันมีข้าวโพดนี่เป็นเป็นมีบริษัทมารับซื้อเ
มีบริษัท
ข้าวโพดเขาไม่มีมีแหละ
ป็นมีแหล่งเป็นมีแหล่งสะสมในบ้านเฮานี่เออ
มีซื้อทั้งหมดแน่นอนปลูกเท่าไหร่มีคนซื้อหมด
ซื้อหมด หมด
ราคาปีนี้เท่าไหร่ครับข้าวโพด แปดบาทสิบบาท
สี่บาท ห้าบาท
ฮะ
มันขายเป็นช่วง
หก บาท
ห้าหกบาทอ่ะเป็นช่วงๆนะ
ช่วงสักช่วงก็
อืม
สี่สี่บาทนะ
เดี๋ยวมีดีเดี๋ยวไม่ไม่ดีปีไหนไม่ปีนี้ดีไม่ดี
ปีที่แล้วนี่
อยู่มักอยู่ได้
ดีหน่อย
ดีหน่อยดีหน่อย
นะ
อยู่ได้
ดีหน่อย
มักอยู่ได้
แล้วก็ปีปีที่แล้วต่อไปนั้น สามบาท
อ่าสามบาทก็มีอ่ะสามบาทก็มีอ่ะ
เราจะได้เขาจะมาได้ขายสามบาท
โอ้โหก็แย่เลยนะ
เพราะว่านายกมันมาฮื้อเฮาไปขายอ่ะนายกว่ามันนำต่างประเทศเข้ามาฮื้อเฮาอ่ะ
อืม ใช่
แล้วปีปีที่แล้วไปนี่ยังแพงหน่อย
ใช่
ปีที่แล้วยังยังแพงหน่อยเพราะว่าเฮาอันได้ซื้อได้อย่างเงี้ยเนาะมันเป็นราคาเขาหน่อยแล้วก็
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เกษตรกรนี่ก็อยู่ได้พอได้ใช้หนี้ขี้ดอกแล้วใช้หนี้อย่างห้องเนี้ยกะลุง
ก็เป็นหนี้ไปตลอดชีวิตเหรอตอนนี้นะ
ตลอดชีวิตแหละเพราะว่าเขามันมีรายได้เนาะมี
อืมแล้ว
การ ก็ผดอย่างเดียวอย่างน้อยจะไปกะปุ๋ยกะยาเนี่ยเขาไปแปะของเป็นมา
ก็เลยไปทำให้เขาโล้นหมดเลยเนาะ
ต้องทำให้มันล้นนะเพราะมันมีรายได้อาชีพจะเสริมที่เขาจะเนี่ยแต่ละวันเนี่ย
ต้อง เอ่อทุกวันนี้ก็ยังโค่นป่าไหม
บอกโค่นแล้วเพราะว่าเป็นยุติของเขาห้ามโค่นแล้วเออห้ามโค่นแล้ว
หยุดละหยุดแล้วเหรอห้ามโค่นก็ปลูกปลูกที่เดิมแหละ
ที่เดิม
อ๋อปลูกที่เดิมอืม
มันต้องจะต้องใจปุ๋ยเยอะ
อืม
ว่าบ่ใจเยอะมันก็
บัดดี
ปุ๋ยมันก็ไม่ดีนะปุ๋ยเคมีอ่ะมันก็เป็นพิษนะมันก็ลงไปในน้ำ
พืชผลเขาบดี เออ อย่างที่พวกว่า การเกษตรเนี่ยจะมาลงหัวทำนี่นะ
อืม
มันต้องมีแรงมารับซื้อ เอ้าอันมาอบรมอันเนี้ยปลูกนั้นทำนั้นมันมีเขาเอาไปขายเอาเอาไปขายที่ไหน
แต่ ไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อนะ
นี่ดอกดอกดอกไม้จันทร์มาแปลงเขาเต็มชลาในประสงค์ดอกไม้จันทร์มันมีใครมารับซื้อ
นะลง
อ๋อไม่มีใครซื้อ
เนี่ยเลี้ยงแปลงแปลงได้แต่มันมีตลาดชงมันมีใครจะมารับซื้อกับเขา
ใช่ อ่าแล้วนะ
ปลูกผักปลูกไม้มาขายให้หมู่เฉพาะหมู่บ้านเนี่ยกินมัดสองมัดวันสองวันจึงหมด
หมดอ๋อ
เออถ้ามันมีการเกษตรมาลงเขาปุ๊บมีการเกษตรมารับซื้อ เขาต้องเอานำส่ง
อยากให้ หลังเราก็พร้อมจะเปลี่ยนนะพร้อมจะปลูกอย่างอื่นทำอย่างอื่น
เจ้า แม่นแล้วเขาจะจ้าข้าวโพด
แล้วเด็กๆเด็ก
กล้วยเนาะเอากล้วยมาให้ปลูก
พ่อง
กล้วยดีไหม
บะมีคนมาครับซื้อ
กล้วยอะไรกล้วยน้ำว้า
ต้องเอาไป เจ้ากล้วยน้ำว้า
กล้วยอย่างเป็นยาวๆนั่นน่ะ
ปลูกดี แต่ว่าไม่มีคนซื้อ
เจ้า
นี่คือ
อันนี้เอาไปห้องหัวไฟจุดเรียบ
มันมีคนมาฮับซื้อ
อืมอืม
ต้องมีอันไปเสาะขายเองไปขายตาม
อืม
ทุกอย่าง
เชียงใหม่ปะนะ
แล้วอาหารการกินเราทำไงกินอะไรบ้าง
ในหมู่
ปลูกผักกินปลูกอย่างกิน
เวลาเรามีก็ปลูกตามบ้านตามจองเขาเล็กน้อยๆเขาก็กินกินเองไปเหี่ยเขาจะเอาไปขึ้นไปขายกับต่างคนต่างปลูกเพราะว่าฉัน
กินที่ปลูกเองกินเองใช่ไหมไม่ต้องไปหา
การสินค้าผ่านมาทับกับเฮาอ่ะลูก
ถ้าปลูกเยอะก็ขายแค่ตามหมู่บ้าน
อ๋อ
อืมแค่ขัดตาม
เจ้า
ไปแต่อืม
หมู่บ้านบ้านสองวันเนี่ย
แล้วเด็กๆเรียนหนังสือที่ไหน
ใน
โรงเรียนเนี่ยเจ้า
โรงเรียนที่นี่ทุกคนได้เรียนไหมเด็กทุกคน
โรงเรียน
เจ้าได้
เจ้า
แล้ว
เรียน
ได้เรียน
พอโตขึ้นน่ะเป็นหนุ่มสาวอ่ะ
ต้องไปเข้าใน
ในตัวอำเภอ
อำเภอเจ้า
อำเภอ
เจ้า
อำเภอเจ้า
อำเภอแล้วส่วนใหญ่เด็กเรียนหนังสือแล้วกลับมาทำงานกลับมาไหมหรือว่าไป ทำงานในเมือง
มันมีเป็นบางช่วงมีมีบางคน
ทำงานในเมืองเจ้า
พ่อแม่ป้าพ่อพ่อพ่อแม่เลยนี่ต้องส่งลูกไปเรียนต่อจนแล้วรับปริญญาไอ้พวกที่บ่มีเงินอย่างตุ๊กตุ๊กอย่างของเจ้าอย่างสมมติวันนี้นะ
อ่า
ลูกจบ
ยังหายเนี่ยสวนเนี่ย
จบปหนึ่งปสอง
ยังไงเนี่ย
ปสามสาม
ปสามมแล้วเนี่ยประกาศลูกมาพลิกบ้านเพราะแม่แม่มันมีเงินส่ง
พี่ป่ะ มาช่วยงาน
มาช่วยงานจอกแจ๊กแจ๊กเขามันมีเงินส่ง
ไม่มีไม่มีเงินส่งละอย่างเงี้ยเรียนชั้นไหนแล้วครับ
ปสามครับ
อันที่พี่มีพี่ก็ส่งลูกไปเรียกอะ
ปสาม นี่เรียนปสามละแล้วช่วยงานแม่ไหมช่วยงานไหม
ป เอว
แล้วนี่เอ๊ะนี่แม่ทำอะไรบ้าง
ชอบเอว
ปลูกอะไรปลูกอะไร
นี่อย่างจะไม่รู้กันเดียวนะ
เจ้าทำให้เนี่ยเจ้า
ฮะปลูกอะไร
ปลูกข้าวโพดเจ้า
ปลูกข้าวโพดเหมือนกันเออข้าวโพดปีหนึ่งปลูกได้สักเท่าไหร่
ปีหนึ่งก็ได้ เป็นแสนอยู่เจ้าแต่ว่าอะไร
บาทเป็นเงินนะเป็นเงินนะ
เจ้า
เจ้า
เป็นแสน
แสนแล้วก็ยังมีนะให้หมดเนี่ยกันเป็นปุ๋ยเป็นยารวมหมด
ปุ๋ยยา
เป็นปุ๋ยเป็นยาอะไรต่างๆนะยานี่ทั้งหลายแหละ
กิน เจ้าส่งลูก
ตัดออกไปเหลือเหลืออ่าเหลือเท่าไหร่ปีหนึ่ง
เรียน มาเหลือ
บ่เหลือเจ้า
ไม่เหลือ
ติดหนี้ธกสอยู่
บ่เหลือ ติดหนี้อยู่
ปีนี้ธกสเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
จ่ายดอก
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
จ่ายแค่ดอก
ใช่เป็นหนี้เท่าไหร่
หลายแสน
หลายแสนเลยเหรอ
เก็บล้านไปละ
จ่ายแค่ จ่ายแค่ดอกเหรอ
เก็บล้านแล้วนะ
มันถึงจะเป็นไปอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
เจ้า บ้านนี้
ทุกบ้าน
จ่ายแต่ดอก
บ่มีมันบ่มีงานอย่างมารองรับ
ทุกบ้านเป็นหนี้หมดเลยเหรอ
เจ้า
สักอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกบ้านเป็นหนี้หมดทุกบ้านเลยไม่มีบ้านไหนไม่เป็นหนี้เลยเหรอ
เจ้า เจ้า
ส่วนส่วนน้อย
ถ้าข้าวโพดมันมีราคาก็มาถึงเรียบร้อยมันได้ส่ง
ส่วนน้อย
ถ้า
แต่ดอกกันน่ะ
เจ้า
อ๋อแล้วเขามาพยายามบอกอย่าให้หยุดปลูกข้าวโพดนะมันทำลาย
เจ้า
เจ้า
ป่านะ
เจ้าหยุด
เจ้า
มันทำลาย
มีคนมี
เข้าใจเราเราก็เราก็เข้าใจ
เจ้าเข้าใจ
เจ้า
แต่มันบ่มีงานอย่างมาให้สักอย่างเจ้า
และ อ่าไม่มี
แต่บ่อยากทำเหมือนกันนะ
ไม่อยากทำ
เพราะว่า
ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้เจ้า
แถวนี้ไม่มีใบนะแถวนี้เป็นป่าสงวนหมดใช่ป่ะ
เจ้ามันมีใบ
แล้วเราไม่มีใบแล้วบ้านที่มีใบมีใบไหม
มามี
บ่มีใบเหมือนกัน
เออ
ทั้งหมดนี้อยู่นี่อยู่ผิดกฎหมายหมดนะ
เจ้า
เจ้า
ผิดกฎหมายอะไรถ้าว่ารัฐบาลบอกของเราอ่ะถ้ามันออกของเราเขาต้องต้องมีอ่ะ
ก็แจ้ได้บุกรุกตามที่
เออรัฐบาล
เออ
บ้านเนี่ยก็คืออยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว
นี่นี่อันนี้แต่
ปู่ย่าตายายอยู่แถวนี้หมดเลยใช่ป่ะก่อนกฎหมายออกเราอยู่ที่นี่ก่อนแล้วใช่ป่ะ
แต่เป็นมาออกคือเจ้าเจ้าปู่ย่าตาทวดเขา เจ้าอยู่ก่อนกฎหมายแล้ว
เออ
เออ
แต่เป็นเหมือนยอมออกคือสักเตี้ยยังไง
ที่บอกของเรา
เอออ่าทีนี้ ฮะ
อันบางที่ก็วาดไปแล้วเจ้าวาดไปแล้วแต่บ่ออกใบฮื้อเต้าเดียว
ย่าย่าก็มีตี้มีใบเหมือนกันนะเจ้าที่เฮาเป็นเป็นรักแรงของเฮาออกใบออก
อยากอยากมีที่เป็นหลักแหล่งอยากมีสิทธิทำกิน
เออ
เจ้าสิทธิทำกิน
ที่ทำกิน
ใช่ไหมเออ
เออ
แต่ว่ามาหูว่าไม่ได้
ซึ่ง ซึ่งรัฐบาลก็บอกจะมาช่วย
ทางรัฐก็จะมา
รัฐบาลบอกมาช่วยก็ยังไม่มาช่วย
เจ้า
เจ้า
นี่คือปัญหาแล้วก็ร้องเรียนไปที่ใครอ่ะ เวลามีปัญหาไปหาใคร
ก็ผ่านผ่านป้าหลวงผ่านนายกแอะแต่ก็เงียบไป
ผ่านในหลวงผ่าน
ผู้ใหญ่
เหียแอะกะ
นายก
บ้านพ่อหลวงต่างๆไม่ได้ผล
เออ
เจ้า
มาได้ผล
ยังเงียบอยู่
เจ้า
เงียบ
รอไปก่อนรอไปก่อนไม่ได้ก็ได้แค่รอไปก่อน
รอมาเท่าไหร่ละรอมาเท่าไหร่ละ
แต่มีปีนี้เนาะมาจับ จี พี เอส เจ้า
จาก จี พี เอสรู้จัก
เจ้า
จี พี เอส คืออะไร
โมโห
จี พี เอส ก็มาถ่าย
เจ้า
ใช่ไหมเขารู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงแล้วก็จะมาตีเส้นใหม่
เจ้าเจ้า
แล้วจะบอกว่าเอาละตรงนี้เราผิดมาตลอดไม่เป็นไรเรามาอยู่ว่ากันใหม่เริ่มต้นกันใหม่แต่ตอนนี้มันต้องมีคนมาประกาศบอกว่าอ่าเรายกเว้นละนะแล้วก็ให้ชาวบ้านพวกเราไปอยู่ตรงนี้ก่อน
เจ้า
แล้วจะมีแผนมาลงทำปลูก พืชทดแทนใช่ไหม
เจ้า
ค่อยๆลดข้าวโพดปลูกไผ่กาแฟ เสาวรส
เจ้า
ใช่ไหม
มี
กล้วย
กล้วยมีที่พวกมันนะถ้ามันมีตลาดมันฮับซื้อ
แต่ต้องมีคนมาซื้อ
มันต้องมีมีคนมาซื้อมันต้องต้องได้ส่งตลาด
ต้องมีคนซื้อ ถูกต้อง
ถ้ามาส่งตลาดเขาจะมาขายให้เขาพวกพวกบัตรได้
ก็บ่ใจว่า
เออ
ขี้ขาน
เออ
ใช่
บ้านนี่มันจะขี้ขานมันจะขี้ขานนะลุง
ความห้าม ไม่ไม่ขี้เกียจนะ
ไม่ขี้เกียจเลยอ่ะเออมันคะแนนมันมันมีตลาดฮับซื้อเขาได้ขายเขามาขี้เกียจ
ไม่ขี้คร้านนะอ่า พร้อมจะทำงานขยัน
พร้อมจะทำงานพร้อมจะขยันที่เขาจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์
อืม
เขาต้องการที่ชุดเรื่องเงิน
อืม อืมใช่ใช่เรา
เออ คะแนนเขาได้สตางค์
แต่ช่วงเดียวที่
เออเราไม่เราไม่ขี้เกียจเราไม่ขี้
ไล่
ไม่ไม่ขี้เกียจแต่ว่ามันมันมีงานทำ
คร้าน ไม่มีงานทำนอกจากการเกษตรแล้วไม่มีอย่างอื่นทำ
มันมีงานทำ
เจ้า
จากสาร
อยู่เงี้ย นักงานบ่บ่มีบ่มีบ่มี
สาร ทอผ้าก็ไม่มีเหรอที่นี่
ทอผ้าก็มีพ่อ
แต่ยังดีมีไฟฟ้าใช้ใช่ไหม มีไฟฟ้าใช้เข้าลึกๆเข้าไปไม่มีไฟฟ้านะใช่ไหมบ้านศึกเนี่ย ใช่ไหมที่นี่ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่
เจ้ามี
มีตั้งแต่พศ
อืม อืม
สี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แม่
ยี่สิบปี
สี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์ที่ทำมาก็ยังไงนี่ก็จะมาเล่าเรื่องเหล่านี้ให้คนใน รัฐบาลฟัง
เจ้า
นะเล่าเรื่อง
เจ้าขอเจ้าเจ้าขอฝากประตูอ่ะอีน่ะการการที่ว่าการเกษตรการที่มันมีรายได้ให้มันมีอาชีพเสริมเขาได้ใช้ตวงใช้ตังแต่ละเดือนแต่ละนี้อ่ะเขาเขาเขาจะย้างตั้งที่หัวโล้นหัวล้านนะเขาจะย้างห้อง
ขอบคุณมาก
อันไอไอพวกดอยหมู่นี้น่ะเขาจะ
ใช่ อ่า
ทำการเกษตรในหมู่บ้านเขานี่
แถวนี้มีเผาป่าแล้วมันมีควันแล้วมีใช่ไหม
แต่แต่ช่วงนี้ห้ามเจ้า
ช่วง
ห้าห้าสิบเอ็ดวันห้าสิบเอ็ดวันนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้ ก็หลวงก็หลวงห้ามเขาเออเขาเออ
พอเขาห้ามแล้วก็หยุดจริงพอหลังห้าสิบเอ็ดวันแล้วก็เผาต่อแล้ว
เจ้า
เจ้า
เจ้าจะเป็นได้เผาถ้าอันกับบัด
ต้อง ต้อง
เอา
ได้อะ
เผาเลยเพราะว่าเขา
แล้วจะได้ปลูกข้าวโพด
เขาเขามาเผาการเกษตรเขาจะได้ลงอ่ะเนี่ยมัน
ได้เดือนพฤษภา
เออ
อู้
นี่ก็จะเริ่มปลูกกันละ
ต้องเผา
เออ
ถ้าฝนมา
มันต้องเผา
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 บะเพราบ่ได้ไปต้องเหงา
เข้าใจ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 ปัญหาเออเข้าใจปัญหาเพราะ
แม่ลุงต้องเข้าใจเจ้าขอฝากตัวเจ้าขอฝากประตังรัฐบาลขอเออ
ความจำเป็นของชีวิตความจำเป็นไม่ได้ต้องการทำผิดกฎหมาย
เจ้าเจ้าเจ้า ไม่ไม่ไม่
กฎหมายมาทีหลัง
เจ้า
ปู่ย่าตายายเราอยู่แถวนี้
บ้านแต่อยู่แถวนี้
เราก็ต้องทำหากิน
ต้องทำมาหากิน
พอมันเป็นกฎหมายใหม่มาทับที่เราเรียกป่าสงวนเราก็จำเป็นต้องคืบคลานเข้าไปเพื่อจะปลูกข้าวโพด ตอนนี้ก็รอให้ทางการมาช่วย
เจ้าการมาช่วย
ว่าจะมี พืชทดแทนอย่างอื่นไหม
มีอย่างอื่นไหมมีมันจะมี
ถ้ามีแล้วก็ขอเข้ามาดูแลมาฮับซื้อตัว
มา
มี
ให้มา
ดูครับซื้อ
มีก็มาดูแลมามาดูแล
มากับเหมือนเก้านั่นน่ะ ปลูกไปก็ไม่ได้
เรื่องน้ำเรื่องเรื่อง
ตึงวันนี่ช่วยชาวบ้านอยู่เนี่ยปลูกกล้วยบะหมี่ที่ขายเอามาทอดติ๊กๆเอามาขายชาวบ้านก็บ่อยากกินแล้ว มันเบื่อ
มันเบื่อแล้วเออ
เพราะว่าขายหมู่บ้านเดียวแล้วก็กินเตี้ยวสองเตี้ยวมันบอกให้อยากเลยเนาะ
มัน
อ๋อเหรอ
จะ
อ๋ออืม
ทอดกำหน่อยสองสองสามเคีย
อ๋อ
จะเหลืออยู่
ก็ หมดหมู่บ้านเนี่ยกินแล้วก็ มันจะเบื่อ
จะอ่านอ่ะ
กินกล้วยอย่างเดียวทั้งวันไม่ได้นะมันไม่ไหวนะแล้วข้าวปลูกเองเปล่าครับข้าว
กินกล้วยอย่างเดียว
ปลูกอีพ่องใหญ่
เจ้า
พอกินไหมข้าวปลูกเองพอกินไหม
อันที่พอกับปอนที่แบบพอกับ
อัน
ข้าวพอ
ฮับซื้อที่เรามีนะเออมี
อันที่มันมีที่ได้แล้ว
ข้าวนี่เราข้าวข้าวดอยใช่ไหม
แต่เจ้านี่บ่มีที่อัน
เอาดอก
และข้าวเรา
ที่โต้งนี่ก็บ่ได้ทำ
บอกให้ทำแต่ว่า
เจ้าคนที่มีก็
ซื้อมา
แต่ว่าเราซื้อ
ก็ไปซื้อของชาวบ้านนี่ต่อแหม
ซื้อในนี้ซื้อชาวบ้านนี้ พอพอกินนะข้าว ข้าวนี่พอกินปลูกเองกินเองพอไม่ต้องไปซื้อจากข้างนอกใช่ไหม
เจ้าพอกินอยู่
เจ้า
แล้วปลาอาหารเลี้ยงหมูเองหรือเปล่า
เจ้า
เจ้า
เลี้ยงหมู
ที่เลี้ยงกันนะ
เลี้ยงหมูกับหมูที่ขายหมู
หมูก็บ่มีที่ขาย
ขายจำเจ้าบ้านเนี่ยขายกิน
ไม่กินอ่ะที่กินเองอ่ะที่กินเองไม่
อย่างลูกเจ้านะมันเลี้ยงนอกมันไม่ได้ขายเดี๋ยวนี้จะไปได้บู๊ไก่อ่ะได้ทำแบบ
เออ แบบนี้ เออ หมูเอามาขายกันกินแต่มาในหมู่บ้านเขาเนี่ย
อื
ขายหมู่บ้านกับ
ม
เออ
หมูว่าจะกินอย่างไรแล้วเพราะว่ามันเยอะเกิน
มันเยอะ
แล้วหมู่บ้านใกล้ๆกันเราคุยกันไหมหมู่บ้านติดติดกัน
คุยกันนะ
มันจะมี
คุยกันนะ
เจ้าคุยกันเจ้า
พวก คนดอยคนอย่างที่บางทีบางทีพี่ก็มาฮับซื้อ
แต่ว่าอัน
เปลี่ยนซื้อหมูกันห้องเปลี่ยนซื้อ
ตัวเฮาบางทีพี่ก็มามาเอา
ครับ
ผักกันห้อง
ตำบลแม่ศึกนี่มีสิบเจ็ดหมู่บ้านเจ้าแต่
แต่บนไม่สึกเนี่ย
ไม่ไม่
เป็นแต่เป็นคน
ไม่สิบสิบเจ็ดหมู่บ้าน
เจ้าแต่เป็นคน
คนคนเมียงอย่างเขาที่สองหมู่บ้าน
คนเมียงนี่มีสาม
นี่คนเมืองอ่ะถ้าบอกนี่คนเมืองไม่
เจ้า
คนเมียง
ไม่
แต่เป็นกะเหรี่ยงเป็นแมวเป็นมงเจ้าเป็นมด
กะเหรี่ยงม ง ปากยออะไรนี่ นี่นี่คนเมืองหมด
เจ้า
อืม
แต่จะเป็นคนเมียงนี่แค่สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านเอง
เจ้าที่อันที่รัฐบาลจะเป็น
อืม
เป็น อหย่างที่กินหมูอ่ะที่ไปเอาลูกตังนอกมาขนาดแต่ตังเฮามันไม่ได้ขายเลยเจ้ามันราคามันตก
ครับ ปัญหาเป็นอย่างนี้มานานแล้วเนาะนานหลายสิบปีแล้วนะนี่ตั้งแต่ตั้งีแต่เป็นสาวใช่
โอ้หลายป จะไปปีเป็นสาวมันที่เป็นปู่ย่าตาทวดเขามาเลยมาสู้ชีวิตอยู่
ไหม
อย่างเงี้ย
ใช้คำว่าสู้ชีวิตเลยเหรอสู้ต้องต้องสู้ชีวิตเลยเหรอ
เออ สู้ชีวิตเลยเขาต้องสู้ชีวิตเขาเขาไม่สู้เขามันแบบมีรายได้อะ
อ๋อถ่ายรูปให้หน่อยอืม
ต้องสู้เขาต้องกินเขาต้อง
ถ่ายรูปหน่อย
อ่าถ่ายรูปครับเชิญครับ
คุณแม่มานี่มานี่ตัวอะไรตัวอะไร
เออ
เป็นที่ระลึกเชิญครับแม่
อ้าวมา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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แม่โอ้ยแม่โอ้ยมาถ่าย
ใกล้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 
นี่เนาะ
จะได้ไปช่วยเขียนเล่าให้
แม่แม่แม่
ที่รัฐบาลฟัง
รัฐบาลต้องช่วยเหลือเฮารัฐบาลต้องช่วยเหลือเกษตรกร
มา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  มานี่มานี่มานี่ เออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
อยู่นี่ป่ะอยู่นี่ป่ะ
เชียงใหม่นะครับ
อยู่นี่ป่ะ
เชียงใหม่จ้ะ
อ่าใกล้ๆมา
ขยับขยับมาอีกค่ะใกล้ๆ
เออ ป้ากินหมากก็ป่ะ
กิน
อ่า อ่า เดี๋ยวนี้นะมากล้องนี้มากล้องนี้ ที่มาทำเนี่ยเป็นรายการทีวีนะครับแล้วก็จะออกในมือถือออกใน Facebook
ในเฟซบุ๊กในไอ้เชี่ยวไอ้เชี่ยวอย่างที่เป็น
นะ Facebook Live
โซเชียลโซเชียล
ออกกันชื่อได้นะไอ้เชี่ยวไอ้เสี่ยวอย่างพวกนั้นน่ะ
รู้รู้จักไหม Facebook รู้จักนี่
หมอจัก
มาจ้า
บอกรู้จักเหรอ
เล่นไอ้เชี่ยวไอ้เสี่ยวอะไรมา
บ่เคยไปทางใด
อ่า ก็จะไป
บ่เคยออกทางนอกสักเที่ย
ก็จะไปเล่าเรื่องเนี่ยให้ทางคนอื่นทางการรัฐบาลฟังให้รู้ว่าปัญหาพวกเราเป็นยังไงแล้วก็พอพวกเราส่งเสียงดังๆเนี่ยมันก็จะให้คนได้ยินไป
แม่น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 ต้องส่งเสียงดังต้องรัฐบาลต้องมันหูว่าเกษตรกรนี่มันทุกข์ยากแบบไหน
ใช่ใช่
เรื่องการกีกันอยู่นี่นะทุกข์ยาก
ไม่ว่ากี่รัฐไม่ว่ากี่รัฐบาลก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกรัฐบาลเป็นอย่างนี้หมดเลย
มัน มันก็เป็นอย่างเงี้ย
มันไม่มีดีขึ้นบ้างขึ้นบาง
มัน มันมาไม่มันมามีดีอย่างขึ้นมาของเขา
เข้ามาบัดถึงเนี่ย
มันเข้ามันมันมันบอกเข้ามาทั่วถึงเขา
เข้ามาถึงอ่ะ
เอาเวลาสสมาหาเสียง
โอ้ถ้าสดๆมานี่ร้อนมากเลยเก็บจะไหว้คู่คนอ่ะ เวลาเขาเป็นมานี่เขาตึงมาหาเขา
หายจม
ไก่ล่านี่
เข้าในกระดอง
ฟ้าประตูอ่ะ
จมก็ได้กระดองเลย
เออเวลาเขาจะเป็นนี่มันเขาโผล่ห่วงมาเลยอะโผล่ห่วงมายื่นเวลาเป็นปุ๊บจมเข้าในกระดองเลยอะ
คนนั้นดีคนนั้นดี
หายหัวไปเลย
หายหัวไปเลยอะ
เออก็มาเวลาตอนขอเสียงก็มาขอ
เขาตึงว่ามาเข้าในหมู่บ้านนี่
โอ้
เสียงพี่น้องอ่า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 
เขาอยู่ไหนก็มุด
อ่าพอได้ปั๊บหายไปเลย
จมเข้าในกระดองไปเลยอะมันไม่ได้โผล่หัวมา
จมแล้วก็ เสร็จเราก็ต้องพึ่งใครพึ่งผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่งผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงเออ
พ่อหลวง นายกอบตมาป่ะนายกอบต
อีกนักว่า
นายกอบตเขาขอช่วยเหลือเขาเขาร้องเรียนไปเล็กๆได้เล็กๆน้อยๆ
เออ ช่วยเดียวได้น้อยๆนะ ถ้าอย่างน้อยจะขอฝากเรื่องอัน
อย่างนี้นะ
ฝากเรื่องอะไร
โอ้โหมาแปลงแปลงใบอัน
แบ่งใบที่ดิน
ใบใต้ดินอย่างเออ
ที่ทำกิน
สิทธิ
ใบชิด
ที่ทำ
สิทธิทำกิน
ที่ทำกิน
ที่ทำ
สิทธิทำกินน้ำน้ำ
เจ้า
น้ำ
นะแล้วก็หาการตลาดหาคนมาซื้อ
เจ้า
เจ้า
สินค้าที่เราปลูก
แม่น
สามอย่างพื้นๆเลยนะ
เจ้า
เออ
เขาต้องมีมีตลาดรองรับของเขาว่าเขาปลูกปุ๊บ
ตลาดรองรับถูกต้อง
เออเขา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 ได้ขายแล้วรอบ
ครับ
เงินตึงบอลนี่เขาก็จะมีกำลังใจเนี่ยการ
ครับ อืม
เขาจะมีกำลังใจเออ
นี่เขาเนี่ย ได้ขาย
อันนี้มันเนี่ยประกาศมัดเพห้าบาทมีไปซื้อ
ขนาด ขนาดปลูกกล้วยปลูกอย่างนี้มาจากอบตนะเจ้า
มีไปเอา
อ่า
กล้าอย่างก็มาอบตอย่างสนับสนุน
อบตให้กล้ามาปลูกกล้วยปลูกอะไรแต่ไม่มีคนซื้อ ปลูกแล้วกินกันเองกินไม่ไหวเว้ยเยอะแยะขนาดนี้กินกัน
บอยหัวหัวควาย
เคลียร์
น่าจะเป็นกล้วยแล้วเลย
เน่า
เจ้า
กินกัน
ฝังกว่าอย่างนั้นน่ะ
เวลาส่งเคลียร์ส่งเคลียร์นี่เขาจะแบ่งกัน
อ่า
แบ่งกันไปญาติพี่น้องกัน
ส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกันแบ่งกันอ่าอ่า
เจ้าเพราะว่าขายเขาไม่ได้ขายเจ้า แบ่งกันไปเลย
หมู่บ้านนี่รู้จักกันหมดอ่ะ
บ้านนอกรอบนอกเนี่ย
รู้จักกันหมดนะ
เจ้ารู้จักกันหมดเลย
ส่วนมาก ทางราชการเนี่ยยังเป็นบล่ำเข้ามา
ทั้งหมดหมู่บ้านนี้มีสักกี่ครอบกี่กี่ครัวเรือนกี่ครอบครัว
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่านะใหญ่นะสามร้อยกว่าเนี่ย
ใหญ่
อืมอืมแล้วมีคุณป้าคุณยายนี่รุ่น
ใหญ่แต่ว่าคนมามีมาคอยมาช่วยเหลือเฮา
รุ่นรุ่นคุณป้าคุณยายนี่คือรุ่นลูกละแล้วรุ่นลูกหลานละรุ่นลูกนี้แล้วเนี่ยนะ
เนี่ยนะ พวกกันอยู่กันกินนี่เตอะ
ลานเลน
โอเคครับ
การอยู่กันกินเท่านี้ถ้ามันมีคนมาช่วยอย่างเจ้าว่านะมันไม่มีตลาดรองรับของเฮาเนี่ยเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องมีจะมีเงินงิบ
ใช่เข้าใจ
ใจบอก
นี่เป็นป้อนนี่แต่
ใช่นี่ใช่สีมจ๊กจ๊กแจ๊ก
เข้าใจ
นี่เขาก็ยืมของเป็นมา
ส่งกระดอก
ส่งกระดอกเขาจะชุงตึงต้นเขาก็เขาก็ไล่อื่นเขาก็มีแหมอยู่เขาจะต้องจ่ายอ่ะ
ถ้าบะช่วง
ปุยแก่นปุยเออ
รายได้
ปุยแก่นตะไดยาแก่น เจียเมล็ดข้าวโพดถุงตะดอยไปมาขายให้เฮาอ่ะเขาต้องไปจำ
แปะนี่ไปสองพัน
เขาเขามามีเขาต้องแปะ เขาต้องแปะ
เข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจเลยว่าชีวิตเป็นยังไง
ถุงนึงมีสิบกิโลเจ้า
ถุงมีมีสิบกิโลไปมาขายเฮา
นี่เป็น
พันเก้า
เก้าสอง
เวลาเฮาเวลารถพันห้าเฮาคนมามีพันเก้า เนี่ย
แปะค่ะ
แปะกระเปี้ยนเพราะเฮามามีเงินถือชุดนะลุง
อ่า
เหมือนกัน
แหน
พี่กะฮักที่เฮาเขาควรไปขายพี่พี่กะฮักก็เฮาปุ๋ยแก่นก็ได้ห้าร้อยหกร้อยเฮามามีที่ตังแปะสี่
แต่เป็นหนี้เป็นหนี้
เป็นหนี้อย่างเดียวเพราะเรียกกันรายได้เขามีข้าวโพดอย่างเดียว
ถ้าข้าวโพดเนี่ยมันมีที่เก็บไว้ก่อนเราไม่ต้องรีบขายนะมันก็ราคาดีใช่ไหม
แม่น
ใช่ไหมแต่มันมีแต่ไม่มีไม่มีไม่มีที่เก็บใช่ไหม
อันนี้ก็ เก็บมาได้อ่ะ
หนี้สินนี่ต้อง
นี่
ปีมาต้องส่งเจ้า
บอกเขาเขาต้องส่งหนี้
ใช่ใช่ต้องส่งหนี้
เขาต้องส่งหนี้อ่ะ
แล้วเวลาเราเวลาเราจ่ายช้าเนี่ย
พี่จะหากี่ดอกเขามา
กินดอกเพิ่มดอกอีก
เออเพิ่มเพิ่มดอกเขามาย่า
จ่ายดอกกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
กำหนด
ดอกกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ด
เท่าไหร่
อืม
คุณป้าคุณป้าจ่ายเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ดอกดอก
ดอกอ่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เก้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช่ไหม
แล้วแต่เค
แต่เคไผเคมัน
เจ็ดถ้าคนบดี
ประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เออเป็นอู้ว่าเค
หนัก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 เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนัก
สมมติว่าอย่างเจ้าเนี่ยเจ้าใจก็ปีก็ปีเคเจ้าจะดีเจ้าก็จ่ายดอกน้อยเออเครดิตเครดิตพี่
เครดิต
นี่เนี่ยนี่นี่เครดิตดีเหรอ
ของเค เออบดีนี่มันมีมันมีจะจ่ายเครดิตตก
เครดิตดอกคะแนนคะแนนไม่ดีไหนใครเครดิตดีที่สุดนะนี่
บ่มีไผดี
บอกมีใครเครดิตดีเลย ทุกคนเบี้ยว
นั่นน่ะ
ทุกคนจ่ายไม่ทันหมดใช่ไหม
อืม
อ๋อนี่เป็นหนี้เท่าไหร่กี่แสน กี่แสนเป็นหนี้
นี่ หูว่า
จำไม่ได้เลยอ่ะเท่าไหร่
สามแสนเจ้า
สามแสนเป็นหนี้เท่าไหร่
สี่แสน
สี่แสนเป็นหนี้เท่าไหร่
เสร็จไปเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่นะ
แสนไป
แสนแปด
สามแสนนี่หมายถึงธกส
นี่เท่าไหร่
ตั้งนอกเงินล้าน
สี่สี่
อันนี้นี่เยอะที่สุดแล้วห้าหกแสนเลยเหรอ
นะปี
อ่า
สี่แสนหมายถึงหนี้ธกสหมายถึงมีหนี้อย่างอื่นอีก
รอบนอกเจ้าก็มี
มีหนี้อะไรอีก
หลายอย่าง
มีหนี้อะไร
มีหนี้ มีหนี้กับรอบนอกกับญาติพี่น้องเขาล้านหนึ่งล้าน
ยืมเพื่อนยืมญาตินะ
สมมติว่าญาติมีให้เขาขอยืมสักหมื่นหรือ
เปิด เปิดแชร์ป่ะเปิดแชร์รู้จักแชร์ไหม
เรื่องแชร์มันหัวจักแห
<laughs> เปิดแชร์แปลว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็มาออกคนละอ่ะห้าร้อยทุกเดือน
อ๋อ
ถึงเวลาก็มาเปีย
อย่าง
ใครใครเสนอดอกเบี้ยสูงสุดคนนั้นได้ไปเขาเรียกอะไร
มันทำเป็น
ที่มีน่ะต้องมีแต่จะเรียกอะไร
ปลูกข้าวโพดแล้วก็ไปกู้มาแล้วข้าวโพดราคาถูก
ครับ
แล้วก็เอาเงินส่งอาจารย์เลย
ลูกติดหนี้
เป็นหนี้
ติดหนี้อืม
เพราะว่า
ราคา
คณะรัฐบาลพูดแต่ไปได้ว่าปลูกแล้ว ปลูกกู้อย่างครับที่นี่กล้วยน้ำว้าก็ปลูก
อ่า
แต่ตอนนี้มันมีที่รองรับซื้อ
มีมันมีที่รองรับ
อ่ากล้วยน้ำว้าปลูก
นี่แหละ ปลูกกู้อย่างที่ใน
แม่น่ะที่เต็มลงมาให้เฮาเออ
ที่เขาอู้ประกาศข่าวนะครับ ที่ว่าปลูก
กาแฟไผ่ปลูกไหม
ใช่
ปลูก
ปลูก
ปลูกหมดกู้
หมดอะหมดเนี่ยกาแฟ
ปลูกหมด
อย่าง
ก็ปลูกมันมีไป
ทดลองทุกอย่างหมดแล้วไม่มีอะไรที่ดีเท่ากับข้าวโพด
กู้อย่าง
ปลูกไผ่
ไม่
ไผ่กระปุก
ตอนแรกก็สีม่วนฉันว่าเออตอนแม่นูนมา
ม่วนซะหน่อย ขายไม่ได้
อืม
กันเยอะ
ไม่มีคนซื้อนะ
ไม่มีคนซื้อ
เออไม่
มันมีคนซื้ออย่างเจ้าว่ามันมามี
อืม
นะครับ
ไปมาฮอบซื้อกับเฮาอ่ะ
กล้วยพรก็เบี้ยลูกไม่จีนมาน่ะน้องกระปุกเจ้าประเดี๋ยวนี้ได้สี่เดือนแล้วเงินก็ไม่ได้เจ้าตา
อืม
แปะ
กล้วยสิบแปดสิบแปดเกลือมาได้นะ
แปะ
อ่า
ไปสนับสนุนเรื่องกล้วยเนาะ
โอ้แล้วดูเล่าตื้อ
ครับ
เออ
เอามือหอ
แล้วแล้วทำไมผมเห็นแต่ผู้หญิงเนี่ยผมว่ามีผู้ชายคนเดียว
แปะ
ไปแห่นะครับ
ไปแห่ผ้า
ไปเอานี่ไปแห่พระ
แห่ผ้าอยู่
ไปแห่พระ
อืม ไปแห่พระส่วนใหญ่
แห่ผ้า
แห่ผ้า
แต่ว่าปกตินี่ผู้ชายก็ไปทำงาน
แต่ทำงานบ้านนี้คือผู้หญิงกับ
ตรงตรงไว้เปิดตรงไว้
ผู้ชายทำงานพอๆกัน
เหรอ เขาเขา
ไม่ไม่แน่ไม่แน่ก็ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชาย
เด้อจริงป่ะ
มันก็เป็นเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่ามันเฮา
ช่วยกัน
ช่วยกันถ้าว่าเฮา
ผู้หญิงทำงานเก่งกว่าผู้ชายเพราะ
เฮาเฮาเฮามาช่วย
ใช่
ว่าต้องทำทุกอย่าง
กับเฮามันมีรายได้อ่ะ
ทำทุกอย่าง
เป็นแม่บ้านด้วยเลี้ยงลูกด้วยทำอาหารด้วยแล้วก็ยังต้องลงไปที่
ใช่ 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 พ่นหญ้า
พ่นพ่นหญ้า
พ่นยาหญ้านี่ไม่ยิงไม่ยิงกันเนี่ย
ไถนาปลูกนาผู้หญิงทั้งนั้นเลยช่วยกันทั้งหมดทั้งหญิงและชายถ้าปล่อยให้ผู้ชายคนเดียวตายครับ
โอ้ <laughs> ผู้ชายไม่ไม่ผู้ชายไม่ไหวว่ะอย่างนี้นะ
มันจะไม่ไหวงานมัน
ช่วยกัน
ต้อง
มันหนักอ่ะ
ช่วยกันแต่ที่บ้านนี่ครับเรียกว่าลงแขกไปช่วยกัน
ลงแขกใช่ใช่ใช่ลงแขก แต่มันปกติผู้ชายต้องทำงานหนักกว่าผู้หญิงทำไมที่นี่ผู้หญิงทำหนักกว่า
ใช่ก็หนัก ไม่คือแบบว่าผู้หญิงเขารัก ผู้ชายไง
เปิด
สงสารก็คืออยากจะแบ่งเบาภาระ
<laughs> ผู้หญิงสงสารผู้ชายแล้วก็ช่วยกันหนักแล้วต้องเลี้ยงลูกเอง
ใช่ ใช่
เลี้ยง
แล้ว
ยังลูก
ลูกแหม
แล้วที่นี่มีลูกเยอะไหม
ขนาดช่วยกันนะยังมามี
ช่วง
ช่วง
เออ
ช่วงช่วงหลังๆนี่มันมียา
หลังๆนี่ก็ประมาณสองคน
ช่วยแหมเออเมา
คุมมันมียา
สองคน
รอ
คุม
ต่อบ้าน
คนนี่ตาย
อย่างน้อยครับ
เช่นปู่ย่าปู่ย่าตายายมีสิบสองคน
คุมไหม
สิบสองคน
ก็มีอ่ะ
เออไม่พอไม่ไหวเนาะเลี้ยงกันไม่ไหวตอนนี้ปกติ
เจ็ดปู่ย่าตายาย
บ้านละสองคน
สองคนสองคนหนึ่งคน
เออสองคนสาม
สาม
อืม
คนเนี่ย
คน
แล้วเวลามีปัญหาไปหาใครอ่ะ ที่
ปัญหาแล้วผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านช่วยเราได้แค่ไหน
ก็เป็นเป็นสื่อเป็นสื่อกลาง
เป็นสื่อกลางให้
ครับเพราะว่าคนรุ่นเก่าๆอย่างแม่แม่พวกนี้คือ
ครับ
ความรู้น้อย
ใช่
แต่ถ้ารุ่นใหม่เหมือนผมนี่จนมากตอนนี้ก็คือความรู้เยอะ
อืม
ตั้งแต่
ความรู้เยอะช่วยตัวเองได้ไหมความรู้เยอะแล้วช่วยได้ไหมความรู้อะ
ผมตั้งแต่ผมโตขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ผมโตขึ้นมาเนี่ยฮะ จำได้ว่าหมู่บ้านนี้รับราชการมาแค่สามคนแต่ปัจจุบันนี้รับราชการประมาณร้อยคนได้
อ๋อ ร้อยคน
ครับเพราะว่า
เพราะมีความรู้มากขึ้น
ใช่มีความรู้มากขึ้น
อืม
สมัยก่อนมีแค่สามคนครับรับราชการแต่ตอนนี้นับดูแล้ว
อืม
สามคนนี่จบป สี่นะ
ปสี่ นะครับ
จบป สี่เหรอ
ไม่ใช่จบปริญญาอย่างช่วงนี้นะ
แต่เนี่ย
แล้วตอนนี้ร้อยคนนี้จบอะไร
ผมจบนะครับปตรีครับ
จบปตรีที่
ที่มหานะครับมหามงกุฎ
มหามงกุฎ
มหาลัยสงฆ์ บวชนะครับบวชเรียนเหมือนนี้ครับบวชไม่แก้นะสมัยก่อนผม
อ๋อบวชอย่างนี้อ๋อ
เนี่ยผมก็ขี่คอแบบนั้นแต่รุ่นผมบวชเยอะ
ครับ
บวชอยู่เจ็ดคน
มันจะบทคนเดียวอย่างนี้เนาะ
ครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมก็ทำงาน อันนี้นะครับรับราชการครู
ตอนนี้เป็นครู
สอน
ครูสอน
สอนอยู่ภาคใต้
สอนอยู่ที่ไหน
ต่อยปุ่นมาได้
ภาคใต้
ชุมพร
สองวันนี่ไม่ได้
มาได้สองวัน
ไปอยู่ชุมพร
ครับ
อ้าวทำไมไปสอนที่ชุมพรไม่สอนที่หมู่บ้านเราอ่ะ
เราก็ไปเรื่อยๆครับตอนนั้นก็คือเที่ยวครับเห็นเห็นเขาประกาศสอบก็สอบสอบติดก็อยู่
เที่ยวอ๋อ อ๋อ อ๋อ เป็นครูอ่า
เที่ยวครับชอบเที่ยวเที่ยว
เป็นครูประถม มัธยม
มัธยมครับตอนนี้มันแบ่งแยกแล้วเนาะระหว่างมัธยมกับประถม
ครับ
แต่ เรียนไปตอนนี้ก็ตกงานเยอะ
ออกทีวีไหม
ตกงานนะ
เด็กๆตกงานเยอะครับเพราะว่าตอนนี้คือรัฐบาลไม่มีแบบ อะไรอะนโยบายว่าเราต้องการคนที่ทำงานแบบนี้ต้องป้อนเข้าไปเท่านั้นแต่นี่ให้เรียนแบบฟรีสไตล์อย่างเช่นว่าปีนี้ปีปีนี้ใช่
ไม่รู้ตลาดใช่ไหมไม่รู้จบมาแล้วให้ไปทำอะไรใช่ไหมให้เรียนเหมือน
ใช่ทำอะไรเรียนไปเรื่อยบางคนเรียนหมดไปเป็นล้านสองล้านกลับมาไม่มีงานทำ
อืม
นี่คือเรียนอะไรครูเหรอครับที่บอกไม่มีงานทำ
นะ ไม่คือผมตอนนั้นบวชบวชเรียนทางพระตั้งแต่มัธยมหนึ่งถึงป.ตรีผมบวชมา
หรือ
สิบสองปี
อ๋อเหรอ
ครับ
บวชไปเรียนไป
บวชไปเรียนไปเพราะเรียน
บวชจนกระทั่งจบปริญญาตรี
ครับผมถ้าเรียนอย่างปัจจุบันพ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งก็ต้องไปบวชเรียน
ใช่
เพราะตอนนั้นก็คือ
เรียนมัน มันมันเหมือนมีการว่าเสี่ยงสตังค์มัน
ไม่ต้องจ่าย
จ่ายเยอะ
ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
อาหาร
มัน
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อครับปรึกษาหารือไม่ต้องเสีย
ไม่ต้อง
เออเสียเออมันเขาต้องไป
สตางค์ นะครับ
ฉะนั้นส่วนใหญ่ที่บวชนี่คือบวชยาวเลยไปเรียนหนังสือด้วยเลยเหรอ
บิณฑบาต บิณฑบาต
ใช่เป็นหนังสือด้วย
ครับอ๋อที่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 บวชนี่เหมือนกันอ๋อไม่
ใช่ อย่างอย่างน้อยก็จบมสามถ้าพ่อแม่มีแบบกำลังก็ให้ออกมาข้างนอกแต่ถ้าคนไหนไม่มีกำลังก็
อืม
มาทำไหนทำนาเนี่ยเออ
พูดกับลูกให้ เข้าใจว่าบทเรียนต่อมันจะได้ประหยัดลูกก็อยู่ต่อเรียนจบ
ครับ อืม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 
แบบนี้ ถามว่ายุคก่อนกับยุคปัจจุบันที่ผมเคยอยู่มา ถามว่ามีความแตกต่างขึ้น
แตกต่างกันเยอะ
แตกต่างเยอะมากเลย ระหว่างสมัยก่อนเราไปโรงเรียนวันละบาท แต่ยุคปัจจุบันครับร้อยหนึ่งนะครับ
เหรอ
ห้าสิบบาท
ต่างกันเยอะห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
คุณอ้อเดี๋ยวเราขากลับเราขอเข้าไปนั่งในบ้านเขาคุยตั้งกล้องไลฟ์กลับได้ไหม
เป็นค่า <laughs>
นะเราจะกลับมาได้สักกี่โมงเดี๋ยวเขากลับมาขอเข้าไปกินกาแฟที่บ้านได้ป่ะ
ได้อยู่
เลี้ยงกาแฟได้ป่ะ
ได้
คุณป้า
เจ้า
บ้านอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวกลับมาจะได้มาถ่ายจะได้มาถ่ายทีวีด้วย
ได้ได้ นี่ก็ได้
นะ
กัน
บ้านนี่อยู่ใกล้กอง
ไม่มีกาแฟเดี๋ยวพ่อเอากาแฟมา
เออกาแฟมี
กาแฟมี
กาแฟมี
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะ
เจ้าเจ้า
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอขอบคุณมากครับ
เจ้า
ขอบคุณค่ะ
แล้วอยู่ด้วยนะบ๊ายบาย
พี่อ้อครับเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปที่อบต แม่ศึกค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เรานัดผู้นำชุมชนไว้เพื่อที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่นี่ที่ในหมู่บ้านของตำบลแม่ศึกอีกลึกเลยอ่ะที่เขายังไม่มีไฟฟ้าที่แบบปักสายใช้อ่ะค่ะ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวติดตามต่อช่วงหน้านะครับ อ่าให้ดูบรรยากาศ โอ้โห เชียงใหม่เจ้า